เมื่อช่วงเช้าวันที่ 29 พฤศจิกายน ที่บริเวณชายหาดเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี นางสมศรี เมฆธน ผู้ว่าการภาค 3350 โรตารีสากล เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล โรตารี รันทูเอนโปลิโอ มินิมาราธอนพัทยา 2020 พร้อมด้วยนายรณกิจ เอกสิงห์ รองนายกเมืองพัทยา และนายประสาร จิรชัยสกุล อดีตนายกสโมสรโรตารีเกษมราษฎร์คลองเตย ในฐานะประธานจัดงาน ท่ามกลางนักวิ่งกว่า 1,000 คน เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมดังกล่าว โรตารีภาค 3350 โรตารีสากล ได้ร่วมกับเมืองพัทยา จัดขึ้นเพื่อหวังที่จะเดินหน้ารณรงค์กำจัดโรคโปลิโอให้หมดสิ้นไปจากโลก เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา องค์กรโรตารีได้มีการรณรงค์ในเรื่องดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้สมาชิก ร่วมกันจัดกิจกรรมหยอดวัคซีน ป้องกันโรคโปลิโอ ตามโรงเรียนและชุมชนต่างๆ มานานกว่า 30 ปี และจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล เพื่อหารายได้รวมกันมากกว่า 9 ครั้ง พร้อมทั้งยังนำไปสนับสนุนและดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขจัดโรคโปลิโอในทั่วประเทศ ในครั้งนี้เป็นการเดินวิ่งการกุศล บนพื้นทรายชายทะเล ด้วย 3 ระยะทางประกอบด้วย เดินวิ่งระยะทาง 3 กิโลเมตร ฟันรัน 5 กิโลเมตร และมินิมาราธอน 10 กิโลเมตร ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคักและสนุกสนาน และจากนี้จะมีโครงการอื่นๆอีกมากมายของโรตารี ซึ่งจะเดินหน้าจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมต่อไป สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้